แฟนๆแห่ลุ้นหลังคู่จิ้นช่องเจ็ดหย่อนภาพซบไหล่ มีโอกาสเป็นแฟนกันไหม เป็นคู่พระนางช่องเจ็ดที่ตอนนี้แฟนคลับลุ้นให้เป็นคู่จริงกันตัวโก่ง เพราะเห็นว่าทั้งสองคนนั้นยังโสดแถมมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้ากับนางเอกสาวหน้าคม เปรี้ยว ทัศนียา ล่าสุดวันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มิกได้โพสต์ภาพสุดน่ารักซบไหล่เปรี้ยว พร้อมทั้งแคปชั่นอวยพรวันเกิดว่า Happy Birthday น้องเปรี้ยวนะคะ มีความสุขมากๆ เฮงๆ รวยๆ นะคะ เดี๋ยวพี่มิกจะอ้อนเก่งๆ นะ หลังจากนั้นหนิงปณิตา ผู้จัดละครได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารัก และแฟนคลับอีกมากมาย